เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและติดตามทุกท่านด้วยนะวันนี้เรามีเกมนะครับ วันนี้ผมจะมาแจก seed นะครับ seed อะไรนะครับ นี่ตามผมได้เลยนะครับ นี่จะ ถ้าไม่ทัน stop เลย นี่ ดูเลยนะครับ ถ้าดูไม่ทัน ก็ stop คลิปไปได้ ผมไม่ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างอะช่าง ไปได้ มาดูว่ามีอะไรกันนะครับ
ทีนี้ก็สามารถเรียกมอนสเตอร์ตั้งแต่เลเวล2ถึง6ออกมาได้ จงแกว่งไกว
มาดูมาดู
วิญญาณ ข้าเป็นโลกแสนราว
ผมมาแจก seed นี่เลยนะ
เป็นดูลัน
นี่เดี๋ยวขอ map โหลดก่อนแป๊บ เดี๋ยวมันไม่ขึ้น
เลเวล4
นั่นโอ้ นี่ไงครับ นี่ครับ เห็นปะครับ นี่อะไรครับ โอ้มาครับแม่ seed ยากเลยเนี่ย ยาวด้วย seed นี้
กลัวว่าจะเหมือนกับ
seed นี้หายาก
ที่ชนะ
บอก
ก็มีครับ
หายากตอนนั้นผมเป็นบางผมบอกว่า ต้องใส่ seed นี้ดูพอเจออะไร นี่ครับเจอนี้ วับ นี่ เดี๋ยวนี้อะไรนะ มัวเห็ดอะไรเนี่ย นี่มัวเห็ดทำอะไรได้นะครับนี่ เอากรรไกรมา อันเดียวนะอันเดียว ถ้าอยากได้เห็นเห็ดหลายๆอันก็มาตัดที่นี่ได้เลย ถ้าไม่อยากหาที่อื่นก็ใส่ซีดนี้ไว้ได้เลย นี่เห็นไหม ให้เห็ดมันร่วงออกมา ก็มันกลายเป็นมัวธรรมดาเลย แม่ไว้ป่ะ แล้วก็เป็นมัวธรรมดาก็เก็บนมก็ได้นะนี่ เจอ นี่อันนี้ดังนะ อันนี้ดังนะ เฮ้ยหยุด หยุดไม่หยุดหยุดขอเก็บนมหน่อย เก็บนมหน่อย เก็บนมหน่อยเก็บไม่ได้ ปุ๊บ เงียบ ปุ๊บปุ๊บ ได้มั้งนะได้มั้ง โอ้โหเป็นล้านเลยเห็นป่ะ เฮ้ยแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก็แล้วกันนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วสำหรับนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย